เป็นไงบ้างครับ
ขอมือหน่อย
นี่ครับ
เกิดวันอะไร
วันจันทร์ครับ
เดือน
เดือนเจ็ดครับ
ปี
จอ
มีเคราะห์
มีเคราะห์
ฝนตกอย่าออกจากบ้านนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวฟ้าผ่าแล้วครับ
เดี๋ยวเปียก
ไอ้นี่มุกเยอะ
ช่วงนี้ข้าวอย่ากินเยอะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวอ้วน
โอ้ยควาย
หมอดู
กูให้มึงมาดูแผลนักมวย
เดี๋ยวอะไรเนี่ยหมออะไรของหมอเนี่ย
ไม่ใช่ให้มึงมาดูดวง
ทางนี้ครับ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยตาบอดตัวจะรอดไปนะ
โอ้โหสัตว์เดี๋ยวกูแทงไส้แตกเลย
แทงใคร
แทงมึงแหละ
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ทางนี้ทางโน้น
อย่าพูดอย่างนี้กับกูนะ
นี่
สายนักเลงนี่กูเดินมาก่อน
นั่น
ถ้ารู้ว่ากูสักอะไรจะไม่พูดกับกูอย่างนี้เลย
หรือมึงจะเอาเหรอฮะมึงเอาไหม
เสียงอะไร
เสียงมีดครับ
มึงเอาไหม
ยาวเลยเงาวับ
พี่
เอาไง
พี่
อะไร
พูดก็พูดเถอะ
พูดว่า
ที่ฉันบอกว่าฉันสักนะ
เอ้า
ฉันสักเมตตา ไม่ได้สักคงกระพัน ถ้าสายนักเลงมีพี่อยู่แล้วผมก็อุ่นใจ ทางใครทางมันนะพี่นะ
โอ้ยสัตว์รู้ว่าจะเก่ง